ประเมินประเมินในระยะกลางสั้นกับกลาง อย่างที่คุณหมอบอกคุณหมอมองหลังเดือนพฤษภามิถุนา
อ่ะ
น่าจะมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ย เพราะฉะนั้นจากนี้ไปถ้ามันไม่มีข่าวอะไรเลยเนี่ย
มันก็ sideway อย่างเงี้ยเหรอ
ทองคำถือว่าเป็น sideway แต่เป็น sideway down เราให้ฟลอร์วันณใกล้ๆเนี่ย ระยะระยะสั้นเนี่ยเราจะเห็นได้ว่า ฟลอร์แรก น่าจะอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ปัจจุบันอยู่ประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ยังไม่ได้ไปไหนถ้ามันหลุดจุดนี้
อืม
รับถัดไปอยู่ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสาม หลุด หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสาม หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบ กว่า หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ
ค่ะ
อืม
เราก็เชื่อว่าสุดท้ายไม่น่าจะหลุด หนึ่งพันแปดร้อยสิบ เป็นรับสุดท้าย อันนี้ในระยะสั้นจากนี้ไปจนกระทั่งถึงพฤษภา เพราะว่ามันมีการ forecast มาว่า จากนี้ไปถึงพฤษภาเนี่ยความเป็นไปได้ที่ทองเอ่อดอกเบี้ยยังคงยืนอยู่ที่ ห้าจุดห้า ห้าจุดสองห้า จนถึง ห้าจุดห้า
อืม
หลังพฤษภาถ้ามีการปรับลดอัตราดอกเบี้ย เขาประเมินว่าปีนี้น่าจะมีการลด ถ้าเฟดออกมาบอกว่าอยู่ที่ เจ็ดสิบห้า basis point แต่นักวิเคราะห์ข้างนอกเริ่ม forecast กันแล้วว่า มีโอกาสได้เห็น หนึ่งจุดเจ็ดห้า basis point ในการลด เพราะฉะนั้นต้องดูว่าความ
อืม
aggressive ในการลดดอกเบี้ยมีมากแค่ไหน
ครับ
ยิ่ง aggressive มากทองคำก็มีโอกาส
ทองก็ยิ่งขึ้นอืม
ขึ้นเยอะ เพราะฉะนั้นจากนี้ไปในระยะใกล้เนี่ยถ้ายังไม่มีปัญหาเรื่องเศรษฐกิจไม่มีปัญหาเรื่องเออสงคราม ถือว่าเป็นการพักผ่อน ย่อทยอยสะสมมีโอกาสดีดได้ในแต่ละจุดที่ทำหรือว่านักลงทุนระยะกลางเนี่ยณแนวต้านแต่ละจุด ตอนนี้ในระยะใกล้ที่ผ่านมาเนี่ยทองคำไม่สามารถยืนเหนือพันสองพันหกสิบ ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ได้ เราถือตรงนั้นเป็น ceiling ถ้ายังไม่ผ่านนั้นแต่ละจุดที่เป็นแนวรับ ถ้าหลุดลงไปถือว่าเป็นแนวต้าน ทยอยขายทำกำไรระยะสั้น
อืม
หรือว่านักลงทุนที่ไม่เทรดทยอยซื้อ แล้วก็เป็นการเทรดระยะยาว มามองในระยะยาวก็ยังคงมองว่า ถ้าเบรกพันสองพันหกสิบหกขึ้นไปได้ สองพันแปดสิบ ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์เป็นต้านถัดไป แล้วต้านใหญ่อยู่ที่ high เดิมของปีที่แล้วคือ สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบสี่
ที่มาแวบเดียวนะ
ถ้าหลุดขึ้นไปได้ speed ติด speed ค่ะ เชื่อว่าจะเห็น
อืม
สองพันสองร้อยห้าสิบ ถึง สองพันสองร้อยหกสิบ ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์แต่น่าจะเป็น ไตรมาสสองหรือไตรมาสเอ้ยโทษไตรมาสสามถึงไตรมาสสี่
อืม
ค่ะ
อืม
ทองคำถึงมันจะขึ้นหรือลงมันไม่เคยเป็น sharp มันเป็นฟันปลาเพราะฉะนั้นมัน
ค่ะ
อืม
เป็นจังหวะที่ทยอยเข้าแล้วทำกำไรระยะสั้นในขณะที่ rebound
ค่ะ
อืม
จนกว่าทรายมันจะกลับมาเป็นขาขึ้นเลย อย่างที่บอกนักลงทุนที่ลงทุนระยะสั้นก็สามารถเทรดในระยะสั้นได้ แต่นักลงทุนที่ลงทุนระยะในระยะยาวอยากให้เฉลี่ยต้นทุน เพราะว่า
อืม
ในแนวรับแต่ละจุดเราไม่รู้เลยว่ามันจะมีสงครามใหญ่มาเมื่อไหร่ ถ้ามีปุ๊บมันก็ดีดกลับขึ้นไป
ค่ะ
ถือว่าไม่หลุดเทรนด์ไม่ ขึ้นรถไฟไปกับเขาได้รอบสุดท้ายเพราะฉะนั้นก็ให้ให้ทยอยเข้า
ครับ
ก็ยังถือว่าเป็นจังหวะดีที่น่าจะเข้าอยู่ค่ะ
อืม